ต้องเริ่มต้นก่อนนะครับว่าหนี้ครัวเรือนที่อยู่ในระดับสูงสุดในรอบ 4 ปีเนี่ยเป็นเรื่องของอัตราการขยายตัวนะครับ <coughs> คือการเพิ่มขึ้นปีต่อปีเนี่ย ก็ในปีล่าสุดที่หนี้ครัวเรือนเฉลี่ยนะฮะต่อครัวเรือนเนี่ยอยู่ที่ 740,000 บาทต่อครัวเรือนเนี่ยนะครับ มันเป็นการขยายตัวประมาณ 22% เทียบกับปี 67 ซึ่งก็ถือว่าเป็นอัตราการขยายตัวที่สูงที่สุดนะครับแต่ว่าถ้าเริ่มต้นที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยสำรวจจริงๆเนี่ยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับทำการสำรวจนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือประมาณนะครับ17 ปีนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าการสำรวจ 17 ปีเนี่ย เราเริ่มต้นปี 2552 เนี่ยนะครับหนี้ครัวเรือนเฉลี่ยครัวเรือนละประมาณ 143,000 ซึ่งถือว่านั่นคือจุดเริ่มต้น
ค่ะ
ล่าสุดที่อยู่ที่ 740,000 เนี่ยก็คือระดับหนี้ครัวเรือนที่เป็นระดับมูลค่าเงินเนี่ยถือว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่เราทำการสำรวจนะครับผมว่านี่คือจุดเริ่มต้นก่อนนะครับ จุดที่2ถามว่าหนี้ครัวเรือนทำไมถึงสูงขึ้นก็จะมีสาเหตุสำคัญที่เราสำรวจมาเนี่ย3ประการนะครับหลักๆนะ1ก็คือเศรษฐกิจไม่ดี พอเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยรายได้พิเศษเนี่ยจะหาได้น้อยลงนะครับเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะเพิ่มขึ้นน้อยกว่าค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้น ในมุมมองของภาคประชาชนนะครับอันนี้คือสาเหตุที่1นะครับ สาเหตุที่2เนี่ยก็คือตัวสภาพของการจ้างงานเนี่ยซึ่งบางทีเขาถูกปรับลดงานก็คือถูกออกจากงานอันนี้ก็มีส่วนที่ว่าคนในสมาชิกครัวเรือนเนี่ยถูกออกจากงานนะครับก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีภาพของการที่ มีรายได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3เนี่ยก็คือเรื่องที่เขาบอกว่าเขาใช้จ่ายเกินตัว นะครับก็เลยทำให้ภาพที่สำคัญคือเขากู้หนี้ยืมสินมาก่อนซื้อเงินผ่อนมาก่อนเขาก็นึกไม่ถึงว่าเศรษฐกิจจะเป็นภาพของการที่ชะลอตัวลงนะครับอย่างต่อเนื่องก็เลยทำให้เป็นการผิดแผนทางการเงินเพราะนั้นก็นั่นคงเป็นสาเหตุสำคัญหลักๆ3ประการนะครับที่สรุปโดยรวมๆก็คือเศรษฐกิจไม่ดีครับ
ส่วนที่เป็นประเภทหนี้ รูปแบบการก่อหนี้เนี่ย เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะแล้วมันบ่งบอกอะไรกับพฤติกรรมการเป็นหนี้ของคนไทยคะอาจารย์
คือหนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับถ้าเราแบ่งแบบเป็นกลุ่มหลักๆนี่มันเป็น3กลุ่มนะครับก็คือ1ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับ2ก็คือเป็นการใช้จ่ายเพื่อการลงทุนทางธุรกิจ
ค่ะ
และ3เนี่ยก็คือซื้อทรัพย์สินนะครับ ในการสำรวจที่เราสำรวจเนี่ยก็ปรากฏว่าประมาณ 27% เนี่ยเขาบอกว่าหนี้ที่ก่อเนี่ยใช้ในการอุปโภคบริโภคก็คือใช้ในเรื่องของการที่จะ ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ
ค่ะ
อันที่2เนี่ยก็คือรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับประมาณ เกือบ 29% นะครับเป็นเรื่องของการซื้อสินค้าคงทนสินค้าคงทนนี่ก็คือบ้านรถนะครับแล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ต่อมาก็คือเป็นเรื่องของการประกอบธุรกิจเนี่ยนะครับก็จะตอบประมาณสัก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่เหลือก็เป็นเบ็ดเตล็ดเช่นเอาไปใช้ในการท่องเที่ยวนะครับใช้ในการรักษาพยาบาลใช้ในการศึกษานะครับบางคนก็ทำการ refinance ก็คือปรับโครงสร้างหนี้นะครับอันนั้นก็คงเป็นจุดที่หนี้ส่วนใหญ่นี้ที่ก่อขึ้นเนี่ยก็คือซื้อทรัพย์สินครับลงทุนธุรกิจแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ มีส่วนที่ในผลสำรวจระบุบอกว่าช่วงหลังๆเนี่ยเป็นหนี้จากการซื้อก่อนจ่ายทีหลังนะคะ Buy now pay later มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อาจารย์ธนวัฒน์เห็นสัญญาณตรงนี้ แล้วมันบ่งชี้อะไรบ้างกับพฤติกรรมการก่อหนี้ของคนไทยตอนนี้คะอาจารย์
คือต้องบอกนะครับว่าเวลาที่เราสำรวจเนี่ย เราสำรวจเอาหลักๆง่ายๆจะได้เห็นภาพนะครับว่า สาเหตุของการเป็นหนี้เพิ่มขึ้นเนี่ยที่เราถามกลุ่มตัวอย่างเนี่ยนะครับ5อันดับแรกเนี่ย อันดับที่1เนี่ยเขาบอกว่ามันใช้ในเหตุฉุกเฉินที่คาดไม่ถึงคนตอบประมาณ
ค่ะ
12% นะครับ อันนี้ก็คือหลักๆก็คือเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เลยใช้จ่ายในการอุปโภคบริโภคนะครับ เอาอันดับที่5เลยก็แล้วกันนะฮะอันดับที่5เนี่ยบอกว่ามีการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตมากเกินไปครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยคนตอบประมาณ 9.4% นะครับ ถ้าถามว่าอีกจุดหนึ่งที่เป็นการเกี่ยวพันกับการที่จะรูดบัตรเครดิตไปก่อนหรือเอาเงินในอนาคตมาซื้อเนี่ยเขาบอกว่าหนี้ที่เกิดเนี่ยเกิดจากการผ่อนสินค้ามากเกินไป 4.2% นะครับ อีกจุดหนึ่งที่อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาอาจจะเป็นกลุ่มคนที่อาจจะเป็นกลุ่มเฉพาะนะครับบอกว่าหนี้ที่เกิดเนี่ยเกิดจากการพนันประมาณ 4.6% เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าการใช้เงินล่วงหน้าเนี่ย
ค่ะ
มีผลไหมมีฮะ
อืม
เพราะว่าเป็นการของการที่บอกว่าใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับรูดเพลินแล้วก็สินค้าตอนนี้เนี่ยเขาทำการตลาดโดยใช้เงินผ่อนก็มีการผ่อนเยอะกลุ่มตัวอย่างจะตอบวนแบบนี้นะครับว่า1รายได้ไม่พอค่าครองชีพสูงนะครับเศรษฐกิจไม่ดีนะครับแล้วก็ที่ตอบเยอะอีกส่วนหนึ่งก็คือใช้เงินเกินตัวครับ
ค่ะ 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 นอกจากเรื่องของพฤติกรรมนะคะแบ่งเป็นประเภทอาชีพก็น่าสนใจนะคะปรากฏว่าอาชีพข้าราชการก่อหนี้ ในส่วนที่เป็นยานพาหนะสูงนะคะแล้วก็แต่ละประเภทเนี่ยดูเหมือนว่า มีรูปแบบของการก่อหนี้ต่างกันนะคะถ้าแบ่งตามอาชีพแล้วเนี่ยมีข้อมูลอะไรที่เป็นตัวบ่งชี้สัญญาณหนี้ของคนไทยบ้างคะอาจารย์คะ
จริงๆแล้วผมคิดว่าภาพโดยรวมๆเนี่ยนะครับก็คือถ้าสิ่งที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยทำการสำรวจมาตลอด 17 ปีแล้วก็ที่แถลงนะครับ คนก็จะตอบหลักๆก็คือซื้อรถซื้อบ้านนะครับแล้วก็ผ่อนบัตรเครดิตแล้วก็ประกอบอาชีพนะครับเอาเป็นว่ากลุ่มที่ ใช้ในการซื้อยานพาหนะนะครับเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยก็ได้แก่ข้าราชการนะครับอันนี้ก็คงเป็นภาพที่ชัดว่าราชการเองก็อาจจะใช้รถในการทำงานในการเดินทางอันนี้คือถ้าเป็นรถเนี่ยอันดับหนึ่งชัดเจนคือข้าราชการ ถ้าแยกเป็นในเรื่องของการซื้อบ้านอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับซื้อทรัพย์สินซื้อบ้านก็จะเป็นทางด้านคนทำธุรกิจนะครับเจ้าของกิจการ สำหรับคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยจะเอาไปใช้อันดับหนึ่งนะครับคือการ ผ่อนชำระสินค้าหรือว่าผ่อนชำระบัตรเครดิตก็คืออาชีพรับจ้างนะครับแล้วก็พนักงานเอกชน
ค่ะ
สำหรับกลุ่มเกษตรกรเนี่ยการเป็นหนี้เนี่ยเป็นหนี้จากการทำการเกษตร อันนี้คืออันดับหนึ่งเลยนะครับที่ผมพูดอันดับหนึ่งทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่คือเกิน
ค่ะ
60% ที่กลุ่มอาชีพที่พูดเนี่ยนะครับสรุปอีกครั้งคือ ข้าราชการเนี่ยซื้อรถนะครับเจ้าของธุรกิจซื้อบ้านแล้วก็กลุ่มของมนุษย์เงินเดือนเนี่ยพนักงานเอกชนรับจ้างก็คือใช้ผ่อนชำระสินค้าผ่อนชำระบัตรเครดิตแต่ถ้าเกษตรกรจะตอบว่าเขาไปประกอบอาชีพ
ค่ะแล้วคือถ้าประเภทหรือว่าลักษณะของการก่อหนี้ของแต่ละกลุ่มนะคะอาจารย์เท่าที่สำรวจมา17ปีเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นหรือว่ามันมีรูปแบบของการก่อหนี้ที่เปลี่ยนไปของแต่ละกลุ่มไหมคะอาจารย์
คือจริงๆเราต้องมองก่อนนะครับว่าประเทศไทยเองเนี่ยเราจะได้ยินคำว่าหนี้ครัวเรือนแล้วก็เป็นโจทย์ที่หลายๆคนอยากจะแก้นะครับ เราได้ยินมาประมาณ10 ปีนะในปี 2517 เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาจะเริ่มต้นใช้คำพูดว่า รัฐบาลไม่ควรทำนโยบายประชานิยม เพราะถ้าทำนโยบายประชานิยมแล้วเนี่ยประชาชนเองเนี่ยจะบริโภคเยอะและทำให้หนี้มันสูงขึ้นเพราะในปี 2557 เนี่ยนะครับจะมีหนี้นะครับของหนี้ครัวเรือนต่อ GDP เนี่ยเกินกว่า 80% จริงๆมันเริ่มตั้งแต่ปี 56 นะครับแล้วก็ปี 57 เนี่ยเราเริ่มเห็นกระแสตรงนี้มากขึ้นก็คือมีหนี้ต่อ GDP เกิน 80% นะครับ และหนี้ครัวเรือนต่อ GDP เกิน 80% เนี่ยมันเป็นระดับที่นานาชาติเนี่ยมองว่ามันเป็นอัตราที่สูง หลังจากปี 56 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ หนี้ครัวเรือนต่อ GDP เนี่ยจะเกิน 80% ตลอดจนล่าสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ 87% เอาเลขกลมๆนะครับ สาเหตุที่ก่อให้เกิดการก่อหนี้เนี่ย ก็ระบุทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยและก็หน่วยงานราชการบอกว่าสินเชื่อโตเร็วนะครับเศรษฐกิจเนี่ยโตต่ำนะครับ พอประชาชนก็เลยต้องเอาเงินเนี่ยกู้หนี้ยืมสินมาหมุนเวียนนะครับแล้วก็การใช้จ่ายที่เรียกได้ว่า หนี้ในระบบเนี่ยมันถูกแพร่หลายมากขึ้นเพราะว่าเราจะเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเรากู้หนี้ยืมสินเนี่ยเราทำสองอย่างนะก็คือหนึ่งก็คือกู้แบงก์สองก็คือวงแชร์หรือว่ากู้นอกระบบ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราจะมีสินเชื่อประเภทบัตรเครดิต เมื่อก่อนบัตรเครดิตก็มีเงินเดือนสูงหลักเป็นหมื่นกว่าขึ้นไปเดี๋ยวนี้บัตรเครดิตถ้าเงินเดือนต่ำหมื่นก็มีนะครับ
ค่ะ
ของ non bank และที่สำคัญก็คือการผ่อนชำระ 0% ผ่านบัตรเครดิตก็เกิดมากขึ้นนะครับและที่เราจะเห็นสำคัญคือการเอาบ้านเอารถนะครับหรือเอาทรัพย์สินบางอย่างเนี่ย เข้าไปวางเอาหลักฐานของการเป็นเจ้าของเนี่ยไปวางไว้แล้วเราก็ได้เงินด่วนกลับมาเนี่ยนะครับจะสังเกตได้ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันทำให้หนี้นอกระบบเนี่ยมันลดลงเพราะว่ารัฐบาลเองก็พยายามลดหนี้ระบบจากสินเชื่อ 10% ต่อเดือนดอกเบี้ย 10% ต่อเดือนมาเป็น Nano Finance Pico Finance สินเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็ให้หนี้ไม่เกิน 36% ครับพอคนเข้าถึงสินเชื่อมากขึ้นเนี่ย หนี้ครัวเรือนมันก็ก่อได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็บางคนก็
อืม
เรียกว่าอย่างที่กลุ่มตัวอย่างที่ตอบนะก็คือเห็นความยั่วยวนของโปรโมชั่น
ค่ะ
นะครับ ก็เลยทำให้การก่อหนี้เนี่ยสูงขึ้นตลอดช่วง10 ปีที่ผ่านมา
ค่ะ น่าสนใจตรงที่เรื่องของการเข้าถึงสินเชื่อที่ง่ายขึ้นนะคะเพราะปรากฏว่า Product ทางการเงินที่มีมากขึ้นกว้างขึ้น ก็จะทำให้คนเป็นหนี้เพิ่มเติมมากขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้ อาจารย์สำรวจมา 17 ปีแล้วนะคะหนี้ครัวเรือนก็เพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ปีนี้ก็สูงสุดในรอบประมาณ 4-5 ปีนะคะ พอจะมองเห็นข้อมูลที่จะเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาหนี้ไหมคะอาจารย์คะลดหนี้ยังไง แก้หนี้ยังไงของครัวเรือนของไทยเนี่ยค่ะ
คือจุดสำคัญเราก็คงต้องบอกนะครับว่า 17 ปีที่มหาลัยหอการค้าไทยโดยศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจเนี่ยเราทำการสำรวจเนี่ยกลุ่มตัวอย่างจะตอบเสมอนะครับว่าเขาไม่ต้องการก่อหนี้มากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญนะครับ
ค่ะ
เวลาเราถามว่า 6 เดือนข้างหน้าเนี่ย คิดว่าหนี้ครัวเรือนเป็นอย่างไรเขาบอกว่าน่าจะลดลงนะเพราะเขาไม่ตั้งใจก่อหนี้ แต่ผมคิดว่าถ้า เรามาสังเกตดูดีๆนะครับเศรษฐกิจไทยเนี่ยเรามีปัญหา มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ประมาณปี 2557 นะครับ
ค่ะ
เราก็จะเจอสงครามการค้าของประธานาธิบดีทรัมป์รอบแรกประมาณปี 2561 นะครับเดิมเนี่ยเศรษฐกิจไทยเคยโต 4% นะครับในปี 2560-61 แต่พอสงครามการค้า trade war ของประธานาธิบดีทรัมป์ 1.0 เนี่ยซึ่งเริ่มทำให้เกิดปัญหาการค้าระหว่างไทยระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยก็เลยทำให้ไทยเนี่ยได้อานิสงส์ในเชิงลบก็คือมีผลกระทบจากการที่ส่งออกเนี่ยเริ่มมีปัญหา พอเรามาเจอโควิดปี 63 64 นะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าภาพของตัวเศรษฐกิจเนี่ยจะ ชะลอตัวลงอย่างมากมายเศรษฐกิจเคยติดลบประมาณ 6.1% แล้วก็ขยายตัวไม่เกิน 2.5% หลังจากโควิดเพราะประเทศไทยเป็นประเทศเปิดก็คือเราพึ่งพาการส่งออกและพึ่งพาการท่องเที่ยวเมื่อเราปิดประเทศนักท่องเที่ยวเข้ามาน้อยเนี่ย ธุรกิจก็จะต้องเอาเงินกำไรสะสมเนี่ยมาดูแลลูกน้องธุรกิจจะเงินหายไปเยอะนะครับ พอปี 65 เราเจอสงครามรัสเซียยูเครนนะครับ 66 เนี่ยมีการยุบสภาและงบประมาณแผ่นดินเนี่ยจะใช้ล่าช้าไป1ปีเศรษฐกิจก็ซึมตัวหนักนะครับ แล้วก็พอปี 67 เนี่ยเราก็จะมีภาวะเศรษฐกิจที่ ค่อยๆซึมตัวลงจนถึงปัจจุบันที่นายกอนุทินเนี่ย มีภารกิจสำคัญ4เดือนคือฟื้นเศรษฐกิจจนต้องออกมาตรการคนละครึ่ง ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย พูดว่าปัญหาของเศรษฐกิจไทยและหนี้ครัวเรือนที่สูงเนี่ยมาจากเศรษฐกิจที่เติบโตไม่ดี
ค่ะ
ดังนั้นวิธีแก้เนี่ย ก็แก้โดยต้องแก้โดยภาครัฐให้เศรษฐกิจฟื้นให้ GDP เพิ่มนะครับประชาชนจะหารายได้ได้มากขึ้นแต่มาตอบกันว่าประชาชนเขาคิดยังไง สิ่งที่ประชาชนคิดเนี่ยนะครับเขาบอกว่าวิธีแก้ของเขาเนี่ยก็คือเขาคงจะต้องหารายได้เพิ่มขึ้นอันนี้คือกลุ่มตัวอย่างบอกชัดเจนนะครับว่าสิ่งที่เขาต้องทำก็คือหารายได้มากขึ้นให้ได้ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยมันก็ต้องสอดคล้องกับเศรษฐกิจที่จะต้องฟื้นจากนโยบายของรัฐ อันที่สองเนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องหาความรู้ทางด้านการเงินให้เพียงพอ เพราะเขาจะรู้สึกว่าเขาจะต้องมีวินัยมากขึ้น ก็คือใช้จ่ายโดยใช้ศาสตร์พระราชาสี่พอเพียงคือใช้จ่ายพอประมาณและมีเหตุผลนะครับ และต่อมาเขาก็บอกว่าเขาจะต้องปรับในเรื่องของภาระค่าครองชีพของเขาให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมกับ
ค่ะ
รายได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือว่าถ้าเขาทำได้เนี่ยเขาคงต้องไปปรับโครงสร้างหนี้กับเจ้าหนี้นะครับเพื่อจะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะบริหารเงินของเขาได้ อันนี้คงเป็นภาพนะครับที่เป็นภาพโดยรวมซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้านโยบายของภาครัฐเนี่ยนะครับได้ทำให้เกิดเป็นผลเนี่ย ประชาชนก็จะมีภาระหนี้ลดลงในระยะยาวเช่น 1 ทำสิ่งที่เติบโตดีนะครับ 2 มีนโยบายในการที่ทำให้ ประชาชนและธุรกิจเนี่ยสามารถปรับโครงสร้างหนี้ได้ 3 มีโครงการฝึกอบรมอาชีพเสริมอาชีพพิเศษเพิ่มทักษะเพื่อทำให้ประชาชนได้ไปนะครับใช้ทักษะที่ถูกอบรมเพิ่มเนี่ยไปหาอาชีพเสริมนะครับและก็4ก็คือการให้ความรู้กับประชาชนและต้องเริ่มตั้งแต่การสอนเรื่องการเงินส่วนบุคคลเนี่ยในระดับประถมมัธยมมหาวิทยาลัย และก็ควรจะมีการให้ประชาชนเข้าถึงองค์ความรู้ผ่านเว็บไซต์โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการจัดการทางการเงินซึ่งกลุ่มตัวอย่างเวลาตอบนะครับตอนนี้หลายคนดูข้อมูลต่างๆจาก TikTok และโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าหน่วยงานของรัฐเช่นธนาคารประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ต้องสามารถให้ความรู้กับประชาชนได้ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ค่ะสิ่งที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยทำนะคะทางการทำเนี่ยเราเห็นโครงการที่จะเป็นโครงการเพื่อช่วยเหลือของกลุ่มที่เป็นหนี้อยู่หลายโครงการนะคะมีทั้งคุณสู้เราช่วยก่อนหน้านี้มีพักทรัพย์พักหนี้นะคะแล้วก็มีความพยายามในการที่จะให้ความรู้ในรูปแบบที่ พยายามทำทางออนไลน์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะช่วยได้บ้างไหมคะอาจารย์คะ
ถ้าถามว่าช่วยได้บ้างไหมคือมันวัดยากนะครับคือที่บอกว่าวัดยากเนี่ยเพราะว่า คนที่เข้าโครงการเนี่ยจะประสบความสำเร็จแน่นอนคือถ้าเขาไปปรับโครงสร้างหนี้ภาระหนี้ย่อมจะลดลงนะครับอันนี้ผมคิดว่าบุคคลเนี่ยน่าจะรู้นะครับ สองเนี่ยที่บอกว่าวัดยากเนี่ยเพราะว่าหน่วยงานที่ทำเนี่ยก็คือรัฐบาลหรือหน่วยงานที่ร่วมโครงการไม่ว่าจะเป็นธนาคารพาณิชย์แห่งประเทศไทยไม่เคยออกข้อสรุปมานะครับเราไม่เคยเห็นข้อสรุปว่าการทำงานเนี่ย เกิดมรรคผลเกิดผลเท่าไหร่เราไม่เห็นนะครับทำให้เราเองประเมินเองเนี่ยคงยากนะครับ แต่3ถ้าเรามาประเมินเองโดยใช้หลักการของภาพรวมของตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศโดยสภาพัฒน์นะครับ บอกว่าหนี้ครัวเรือนของไทยเนี่ย ในไตรมาสที่1เนี่ยเหลือเพียง 87.4% ของ GDP นะครับถ้าเทียบกับ ปลายปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 88.4 แสดงว่าหนี้ครัวเรือนลดลง ซึ่งเราก็คงไม่สามารถที่จะอ้างได้นะครับว่าหนี้ครัวเรือนที่ลดลงเนี่ยมาจากมาตรการของรัฐกี่เปอร์เซ็นต์แต่ก็น่าจะมีผลนะครับแต่ถ้าเรามองอีกมิติหนึ่งเนี่ยรัฐบาลเองเนี่ยเคยคาดหวังว่าคนจะมาเข้าปรับเข้าร่วมโครงการในคุณสู้เราช่วยเนี่ย เป็นระดับล้านรายนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมทราบข้อมูลหรือว่าติดตามข้อมูลผมมีข้อมูลไม่ชัดนะครับ
ค่ะ
ผมว่าตัวเลขเนี่ยเป็นระดับแสนแสนรายนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นระดับล้านเพราะนั้นเนี่ยถ้าถามถึงจำนวนก็น่าจะไม่กว้างขวางตามแผนที่คาดแต่ผมเชื่อผลที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ ที่เข้าร่วมโครงการน่าจะเกิดประโยชน์
ค่ะแล้วคือถ้าจากข้อมูลการสำรวจเนี่ยคนที่เป็นหนี้เขาต้องการหรือว่ายินดีจะปรับโครงสร้างหนี้ไหมคะอาจารย์คะ
ก็สิ่งสำคัญเนี่ยคนตอบว่าปรับโครงสร้างหนี้เป็นทางออกของการแก้หนี้เนี่ยกลุ่มตัวอย่าง100คนตอบมาประมาณ 8.8% นะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นการปรับโครงสร้างหนี้เนี่ย ถือว่าเป็นกลุ่มที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อกลุ่มของภาคธุรกิจ คือภาคประชาชนเนี่ยไปปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยประชาชนจะรู้สึกว่ามันปรับไม่ง่ายสมมติเราเป็นหนี้บัตรเครดิตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราจะไปปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ภาคประชาชนเนี่ยทำไม่ง่ายหรือแม้กระทั่งเรากู้ซื้อรถซื้อบ้านเนี่ยการจะไปปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ง่ายครับเพราะการปรับโครงสร้างหนี้ที่สำคัญเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ของภาคธุรกิจเป็นสำคัญแต่ภาคประชาชนในเวลาปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยที่รัฐบาลออกโครงการคือปรับโครงสร้างหนี้จากการกู้นอกระบบ
อืม ค่ะ
ที่เสียดอกเบี้ยแพง10%เนี่ยนะครับ
ค่ะ
10% ต่อเดือนเนี่ยกลับมาเข้าสู่ระบบที่เป็น 1% ต่อเดือนผมคิดว่าก็คงเป็นสิ่งที่
ค่ะ
ประชาชนก็อยากเห็นนะครับการปรับโครงสร้างหนี้
ค่ะ สุดท้ายเนี่ยฝั่งของหนี้นอกระบบเนี่ยจากผลสำรวจก็ดูสูงขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์เท่าที่เห็นตัวเลขคือ 35% นะคะตรงนี้อาจารย์ธนวัฒน์ตั้งข้อสังเกตเรื่องหนี้นอกระบบคนไทยอย่างไรบ้างคะตอนนี้
ครับคือหนี้นอกระบบเนี่ยเราจะแยกเป็น2ส่วนนะครับที่เรามองก็คือเราก็ถามว่าปีนี้นะครับปี68ที่มีการก่อหนี้เนี่ยจะก่อหนี้นะครับอย่างไรก็คือมีหนี้ในระบบเท่านั้นมีหนี้นอกระบบเท่านั้นแล้วก็มีหนี้ในระบบและนอกระบบนะครับ
ค่ะ
ซึ่งโครงสร้างที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันอยู่ที่มีหนี้นอกระบบเฉพาะเนี่ยประมาณ 15.4% ที่ตอบของกลุ่มตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นอัตราที่สูงมากนับตั้งแต่ปี 2562 ก็คือ มีสัดส่วนด้วยเลข2หลักปีแล้วเนี่ยหนี้นอกระบบเนี่ยเราสำรวจเนี่ยมีน้อยเปอร์เซ็นต์มากนะครับเพราะนี่คือข้อสังเกตที่1นะครับข้อสังเกตที่2เนี่ยเมื่อกี้ที่ตั้งข้อมูลไว้เนี่ยก็คือปกติแล้วเนี่ยเราก็จะคำนวณเสร็จแล้วก็จะบอกว่า ถ้าเทียบในระบบกับนอกระบบ แยกออกมา เนี่ยนะฮะปรากฏว่าหนี้ในระบบจะมี 65% หนี้นอกระบบมี 35% ซึ่งถือว่าเป็นอัตราที่สูงที่สุดนะครับตั้งแต่ปี 2563 หรือว่าประมาณ 6 ปี พอจะบอกว่าหนี้ระบบนอกระบบเนี่ยกลับมาเพราะว่าเศรษฐกิจที่ซึมตัวเนี่ย ธุรกิจหรือว่าภาคประชาชนกู้หนี้จากระบบแบงค์นะครับหรือว่าจากสถาบันการเงินในระบบเต็มแล้วแล้วก็ตอนนี้แบงค์นะครับหรือสถาบันการเงินต่างๆเริ่มชะลอการปล่อยสินเชื่อก็เลยทำให้เขาต้องไปพึ่งพิง
ค่ะ
การกู้นอกระบบนะครับซึ่งหนี้นอกระบบเนี่ยเราแยกเป็น2ส่วนนะครับส่วนที่1ก็คือการเล่นแชร์นั่นแหละการยืมญาติพี่น้องอันนี้ก็ถือเป็นนอกระบบนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าดอกเบี้ยจะไม่สูงแต่นอกระบบอีกอันหนึ่งก็คือไปกู้จากนายทุนซึ่งเสียดอกเบี้ยแพงครับก็คือ10%ต่อเดือนอย่างน้อยนะครับประมาณนั้นเพราะหนี้นอกระบบนั้นเป็นสัดส่วนที่สูงขึ้นครับซึ่งเริ่มสูงขึ้นมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับที่เศรษฐกิจเริ่มมีสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีครับ
ค่ะ ท้ายสุดจริงๆนะคะอาจารย์คะคือเท่าที่เห็นข้อมูลหนี้เนี่ยหนี้นอกระบบ แก้ยังไงคะ เห็นรัฐบาลพยายามแก้มาหลายรอบแล้วแต่ว่าก็ยังไม่หมดแถมข้อมูลของอาจารย์นี้บอกว่าสูงสุดในรอบ6ปีด้วยค่ะ
คือเราต้องแยกประเด็นนะครับว่าจริงๆหนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากภาวะเศรษฐกิจที่ไม่เป็นผลนะครับ คือเราต้องเข้าใจโจทย์ตั้งต้นคือสาเหตุก่อนว่าเศรษฐกิจไทยในปี 63 เนี่ยโตติดลบ 6.1% นั่นหมายความว่าในปี 62 มีเงิน100เนี่ยปี 63 มีเงินประมาณ94 บาทนะครับประมาณนั้น
ค่ะ
หลังจากปี 63 ก็คือปี 64 65 66 67 และ 68 เศรษฐกิจไทยโตไม่ถึง 2.5% คือโตต่ำ ดังนั้นเนี่ยการหางานนะครับหรือว่าการทำธุรกิจการขายของเนี่ยมันหาเงินยากนะครับและบางปีถูกซ้ำด้วยงบประมาณแผ่นดินที่ออกมาหมุนเวียนน้อยทำให้ธุรกิจเนี่ยขาดสภาพคล่องนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือหนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากผลพวงทางเศรษฐกิจที่มีปัญหาแล้วก็แบงก์ไม่ปล่อยสินเชื่อ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราแยกมาก่อนนะครับว่าที่มหาลัยหอการค้าไทยสำรวจเนี่ย
อืม
มีอยู่ช่วงหนึ่งคือหนี้นอกระบบเนี่ยลดลงค่อนข้างมากเหตุผลเพราะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยและกระทรวงการคลังเปิดให้มีประเภทบัตรเครดิตที่ไม่ใช่แบงก์ก็คือ non-bank เปิดโอกาสให้เอาทรัพย์สินเนี่ยมาวางเป็นหลักประกันและเอาเงินไปที่เราเรียกว่าเงินด่วนนะครับ
ค่ะ
และก็เปิดช่องของสินเชื่อส่วนบุคคล Nano Finance Pico Finance
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนายทุนเงินกู้ที่เคยกู้นะครับปีละประมาณ 100% เนี่ยก็ถูกบังคับตามกฎหมายว่าถ้าถูกกฎหมายคุณกู้ไม่เกิน 36% ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าหนี้ในระบบเนี่ย
ค่ะ
ถูกเพิ่มเติมมากขึ้นและคนกู้หนี้นอกระบบน้อยลงนะครับแต่ว่าปีนี้มันเป็นปัญหาที่เศรษฐกิจไม่ดีแล้วแบงค์ไม่ปล่อยก็เลยให้คนไปหานอกระบบครับผมคิดว่าในระยะยาวถ้าเศรษฐกิจฟื้นฮะ
ค่ะ ค่ะ
หนี้นอกระบบจะค่อยๆลดลงครับ